การยิงทำลายล้างไปยังเป้าหมายของคาเกยามะ เรจิ ยุบชมรมฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งก่อนที่จะทำลายโรงเรียนนั้นทิ้ง ที่โรงเรียนไรมง เอนโด มาโมรุ พยายามโน้มน้าวให้สมาชิกอีกหกคนของชมรมฟุตบอล โซเมโอกะ ริวโงะ คาเบยามะ เฮโกโร่ คุริมัสึ เทปเป้ ฮันดะ ชินิจิ โชรินจิ อายุมุ และชิชิโดะ ซากิจิ มาฝึกซ้อมกัน แต่ก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนมีแต่ข้อแก้ตัวกันทั้งนั้น ดังนั้น เอนโดจึงไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเพียงลำพังเพื่อฝึกซ้อมแทน ในบ่ายวันนั้นเมื่อเอนโดฝึกซ้อมที่ริมฝั่งแม่น้ำกับเด็กๆ เด็กคนหนึ่งกำลังโชว์พาวลูกยิงซึ่งเกือบโดนหนึ่งในสองของกุ้ยที่เดินผ่านมา เอนโดขอโทษและขอให้พวกกุ้ยคืนบอล แต่คำขอถูกปัดตกเมื่อกุ้ยคนหนึ่งเตะท้องของเอนโดและอีกคนดูถูกว่าเขาอยู่ในทีมที่อ่อนแอ ไม่นานต่อมาเขาถ่มน้ำลายและเตะลูกบอลซึ่งกำลังมุ่งตรงไปที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ทันใดนั้นเด็กชายลึกลับก็วิ่งเข้ามาและเตะลูกฟุตบอลที่กลิ้งไปมาที่หน้ากุย เอนโดขอให้เด็กชายเข้าร่วมทีมฟุตบอลไรมง แต่เด็กชายไม่สนใจเขาและจากไป วันต่อมาเด็กชายลึกลับลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนมัธยมต้นไรมง และได้รับการแนะนำให้รู้จักในชื่อโกเอนจิ ชูยะ ต่อมาเอนโดถูกเรียกตัวไปที่ห้องผอ.ซึ่งได้รับการบอกกล่าวจากครูใหญ่และไรมง นัตสึมิว่าเทโคกุ กากุเอ็นต้องการแข่งขันนัดกระชับมิตรกับไรมง แต่ทีมฟุตบอลจำเป็นต้องมีผู้เล่น สิบเอ็ด คน จึงจะสามารถลงเล่นในการแข่งขันได้ ถ้าขาดผู้เล่น สิบเอ็ด คน ชมรมฟุตบอลจะต้องถูกยุบ เอนโดไม่มีทางเลือกอื่นจึงเดินไปทั่วโรงเรียนเพื่อพยายามหาสมาชิกใหม่ เขาเชิญผู้ที่สนใจเข้าชมรมไปยังสถานที่ที่เขาฝึกซ้อม เขาสามารถรับสมัครคาเซมารุ อิจิโรตะ มัตสึโนะ โคโซเกะ คาเกโนะ จิน และเมกาเนะ คาเครุ แม้ว่าเมกาเนะจะไม่มีความสามารถด้านกีฬาเลยก็ตาม และต้องการเป็นกองหน้าตัวเก่ง นอกจากนี้เขายังขอโกเอนจิ แต่โกเอนจิปฏิเสธ เพราะเขาเลิกเล่นฟุตบอลแล้ว เขาถามโกเอนจิว่าทำไมถึงเลิกเล่น แต่โกเอนจิก็ไม่ยอมบอก วันที่การแข่งขันระหว่างเทโคคุและไรมงมาถึง สมาชิกของเทโคคุทุกคนมีฝีมือและน่ากลัว ไรมงจะสามารถชนะการแข่งขันได้ไหม หรือชมรมจะต้องถูกยุบ แล้วตอนนี้ก็จบลง